แค่มาเตะบอล นี่มีแค่ลูกเดียวซะด้วย ไหนดูซิ ความจริงเป็นสิ่งไม่ เฮ้ย
ไอ้ตันอยู่ไหน
โอ๊ย
เฮ้ยพี่พัด ลูกพี่ผมขอโทษ นี่คุณกักขังหน่วงเหนี่ยวน้องผมเหรอผิดกฎหมายนะคุณ
มันก็พอๆกันแหละวะคุณเองก็กำลังทำความผิดเหมือนกันอ่ะคุณอยากจะทำบ้านเขาแตกเลยก็ได้นะเอาโทรศัพท์มาอยู่นี่
เฮ้ย
เอามาดิ
เฮ้ย
ไปจับเลย
ไอ้ตันอะไรกันวะเนี่ย
เอามานี่เดี๋ยวนี้นะ อะไรของคุณเนี่ย ไอ้ไฟจับไอ้ไฟจับ เชี่ยติดเพื่อน
อันเร็วๆไม่มีแรงอันเนี้ย
มันยังเปิดไม่ติดเลย ไอ้ไฟมึงจับไว้สิวะ มันจะมาแล้วจับไว้ก่อน ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
โอ้ยหมดแรงแล้ว
ฉันชนะ
เฮ้ยอย่านะคุณ